สวัสดีทุกคนนะคะ ตามที่เคยเห็นยูทูบเบอร์บอกว่าเก็บขวดไปแลกเงินที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ทุกประเทศในยุโรปที่คุณจะสามารถเก็บขวดไปแลกเงิน อย่างในกรณีของประเทศเยอรมนี ทำไมต้องสหรัฐอเมริกาด้วยวะ อย่างในกรณีของประเทศเยอรมนี ขวดที่คุณจะสามารถเก็บไปแลกเงินได้ ต้องเป็นขวดที่มีสัญลักษณ์แบบนี้ แล้วก็มีราคากำกับอยู่ อย่างขวด PET ราคากำกับอยู่ที่ 25 เซนต์ ส่วนมูลค่าของสินค้าหรือน้ำขวดนี้อยู่ที่ 19 เซนต์ เวลาชำระเงินชำระรวมกัน 19 บวกเพิ่มอีก 25 เซนต์จ่ายรวมกันทานน้ำเสร็จนำขวดกลับมาหยอดตู้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตออกมาเป็นสลิปนำสลิปไปแลกเงินสด หรือจะใช้สลิปเป็น discount ในการชำระครั้งต่อไปได้